ใต้แป้น Story เรามักได้ยินเสมอนะครับ อะไรที่เป็นยุค 90 เนี่ยจะได้รับความนิยมจากคนสมัยก่อนนะครับ ซึ่งใน NBA ก็เหมือนกัน บาสยุค 90 ยังเป็นที่จดจำของนักบาสหรือคอบาสรุ่นก่อนนะครับ วันนี้จะพาไปดู 10 เหตุผลทำไมบาสยุค 90 ถึงเป็นที่นิยม จะมีเหตุผลอะไรบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ นั่นคือเสน่ห์ของหนังสือพิมพ์ ในสมัยก่อนเนี้ยมันยังไม่เป็นโลกเหมือนปัจจุบันไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีแอป ไม่มีเพจต่างๆ ที่คอยรายงานข่าว ไม่มี YouTube สรุปข่าวให้ดูไม่มีไฮไลท์ให้ดู ถ้าเราอยากเชียร์ทีมรักของเรา นานๆทีมันก็ถ่ายทอดสดนะครับ สิ่งที่เราจะสามารถจับต้องได้มากที่สุดเนี่ยนั่นคือหนังสือพิมพ์ จะมีคอลัมนิสต์คอยเขียนสรุปให้เล่าเหตุการณ์สำคัญ แล้วก็รายงานผล หนังสือพิมพ์จึงเป็นสื่อที่เข้าถึงคนได้มากที่สุดในยุคนั้นนะครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ของบาสยุค 90 นะครับ บาสยุค 90 เนี่ยไม่อนุญาตให้เด็กน้อยเข้ามาเล่น แม้ว่าตามกฎเนี่ยเด็กมัธยมจะสามารถเล่น NBA ได้ แต่ในบาสยุค 90 เนี่ยเขาอัดกันหนักจริง เขาไม่สนเด็กแก่เขาอัดกันตลอด รวมถึงสไตล์การเล่น ยังเป็นการเล่นวงในเป็นหลัก มีการ post play เป็นหลัก มีการปะทะกันตลอด กฎของ NBA ในยุคนั้นก็ยังไม่ปกป้องผู้เล่นเกมรุกมากนัก การฟาวล์เนี่ยก็ให้ฟาวล์กันยากไม่เหมือนสมัยนี้ แตะนิดแตะหน่อยก็เป็นการฟาวล์แล้วก็บาสสมัยนี้เน้นเล่นวงนอกเป็นหลัก เน้นยิง 3 คะแนนเป็นหลัก แต่เสน่ห์ของ 90 เนี่ยมันปะทะกันเป็นหลัก รวมถึงจังหวะตัดฟาวล์หนักๆ เรียกว่าตีกันนี่หัวไหล่แทบหลุดเลยก็ว่าได้ นี่มันคือเสน่ห์ของยุค 90 ที่มันปะทะกันถึงลูกถึงคนนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือความนิยมของการ์ด ของสะสมในเด็กยุค 90 เนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกครับ นั่นคือการ์ดเท่านั้น เราจะสามารถซื้อซองการ์ดมาเปิด แล้วก็รอสะสมไอดอลของเรา ใครชอบทีมไหนก็จะเก็บนักบาสคนนั้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นชิคาโกบูลก็ไมเคิลจอร์แดนลอตแมนพิพเพนยูทาห์แจ๊สก็สต็อกตันมาโลน เสน่ห์ของเด็กยุค 90 เนี่ยเขาจะสะสมการ์ดแล้วก็คอยแลกเปลี่ยนกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับในยุค 90 เนี่ยพอเข้าเพย์ออฟเมื่อไหร่ จะมีเกมเดือดๆให้เห็นตลอด เราจะเห็นได้ว่าในยุค 90 เนี่ยมีศัตรูตัวฉกาจหลายตัวมากๆ ยกตัวอย่างเช่นชิคาโกบูลต้องปะทะกับดีทรอยต์พิสตันยุค Bad Boy เรียกว่าเจอกันทีไรก็เหมือนยกพวกตีกันเลยก็ว่าได้ หรือชิคาโกบูลไปเยือนนิวยอร์กนิกก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี และก็นิวยอร์กนิกอัดกับไมอามี่ฮีทแพทริกอีวิงปะทะวงในกับอารอนโซมอร์นิงก็เป็น 2 คู่หูยักษ์ใหญ่ที่ปะทะกันเมื่อไหร่ แฟนก็ให้ความสนใจ ในยุค 90 นะครับ ใครเป็นแฟนนิวยอร์กนิกจะรู้ดีว่า นี่คือสนามที่โหดมากๆ สนามที่แฟนบาสพร้อมจะ support ทีมนิวยอร์กนิกนี่คือเสน่ห์ของบาสยุค 90 นะครับ ที่มันยังมีศัตรูตัวฉกาจต่อกัน และเจอกันทีไรใส่กันเต็มร้อยตลอดนะครับ เรื่องต่อมานะครับ นั่นคือรายการ NBA Inside Stuff นะครับ NBA Inside Stuff เนี่ยในยุค 90 นะ พอเช้าวันเสาร์แต่ละคนเนี่ยก็รอเปิดทีวีดู ถ้ามันเป็นบ้านเราก็รอดูช่อง 9 การ์ตูน แต่ที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะรอดูรายการ NBA Inside Stuff ซึ่งเป็นรายการที่ออกมาโปรโมท NBA พาไปดูทุกซอกทุกมุมที่แฟนบาสทั่วไปมองไม่เห็น มันเป็นรายการที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในยุคนั้นนะครับ เป็นรายการที่ทำให้บาสเนี่ยมันได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือนิตยสาร จะมี magazine ให้ตามอ่าน มีคอลัมน์พิเศษให้ตามอ่าน รวมถึงในยุค 90 เนี่ยเด็กๆเขาจะรอหน้ากลาง หน้ากลางมันจะเป็นโปสเตอร์ออกมา หวังว่าโปสเตอร์หน้ากลางเนี่ยจะเป็นไอดอลของตัวเอง จะได้แกะหน้ากลางเนี่ยมาติดตามฝาบ้าน มาติดตามห้องนอน ได้เห็นโปสเตอร์ของไอดอลตัวเองอยู่ในบ้านนะครับ นี่คือเสน่ห์ที่หายไปมากๆในยุคนี้นะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือเกม NBA Jam แน่นอนเด็กยุคนี้โตมากับ NBA 2K คุณจะได้เล่นเกมที่เสมือนจริง ลีลาการเล่นรวมถึงหน้าตาตัวละคร ใกล้เคียงกับของจริงมาก วิธีการเล่นปรับแผนเรียกว่ามีลูกเล่นแพรวพราวมาก แต่ถ้าในยุค 90 เนี่ยมันไม่มีอะไรสนุกกว่าบาส NBA Jam มันจะเป็นนักบาสตัวเหลี่ยมๆ 2 ตัวสนามสั้นๆ และก็เป็นการกระโดดที่เหนือจักรวาลนะครับ นักบาสก็กระโดดทะลุฟ้าไปเลยแล้วก็โดดลงมา dunk รวมถึงทีมไหนได้เปรียบก็จะได้หัวไฟ ยิงบอลออกมาเป็นลูกไฟ ถ้าใครได้ลูกไฟเนี่ยยากเกินต้านทานนะครับ นี่คือความสนุกของเด็กยุค 90 ที่คนเล่น NBA 2K ไม่มีทางเข้าใจแน่นอน เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย NBA Jam นี่แม่งคือโคตรมันนะครับ เล่นในเครื่อง Nintendo เนี่ยโคตรมันจริงๆ เรื่องต่อมานะครับ นั่นคือยกระดับการถ่ายทอดของ NBA นะครับ NBA ได้จับมือกับ NBC ในยุค 90 ซึ่งมีการยกระดับการถ่ายทอดสด มีการทำ trailer ก่อนเกม มีทำไฮไลท์ก่อนเกม และใส่ดนตรีเข้าไปทำให้มันดูน่าสนใจ มีกราฟิกรายงานต่างๆ ค่าสถิติต่างๆ มันเป็นการยกระดับ NBA อีกหนึ่งขั้นในยุค 90 นะครับ เรื่องต่อมานะครับที่ทำให้บาสยุค 90 มันบูมเนี่ย นั่นคือ Dream Team ในปี 1992 ในปี 1992 เนี่ยมันเป็นการรวมพลกลับไปแก้แค้น ในก่อนหน้านั้นเนี่ยโอลิมปิกในปี 1988 เนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ประสบความสำเร็จ และก็ในบาสโอลิมปิกเนี่ยมีการเปลี่ยนกฎให้ผู้เล่นมืออาชีพสามารถลงเล่นได้ เท่านั้นแหละในปี 92 พวกเขาเลยจัดหนักจัดเต็ม ชุดนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแลร์รี่เบิร์ดไมเคิลจอร์แดนเมจิกจอห์นสันพิพเพนสต็อกตันเรียกว่าขนมาเต็มทรงนะครับ และก็เป็น Dream Team ที่สามารถไล่ถล่มทุกทีมได้ เขาชนะทุกทีมด้วยสกอร์เฉลี่ยอยู่ที่ 43.8 แต้มโดยเฉลี่ยนะครับ นี่คือสกอร์ห่างทำให้ Dream Team ชุดนั้นเนี่ยเป็นการจุดกระแสให้บาสทั้งโลกเนี่ยสนใจบาส NBA มากขึ้น และก็มองว่า NBA เนี่ยเหนือระดับกว่านักบาสทั้งโลกนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นคือไมเคิลจอร์แดนในยุค 90 ก็ต้องพูดตามตรงว่าไมเคิลจอร์แดนคือพระเจ้าของวงการบาสด้วยรูปร่างหน้าตาวิธีการเล่นไมเคิลจอร์แดนต้องบอกว่ารูปร่างของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์และรูปร่างสมส่วนมากๆรวมถึงลีลาการเล่นการค้างตัวกลางอากาศที่มันเหนือมนุษย์การยิงลูกชี้เป็นชี้ตายทำอะไรก็ดูดีแล้วก็เท่ไปหมดนะครับถ้ามีคน what if มาว่าถ้าไมเคิลจอร์แดนไม่หยุดเล่น2ปีไปตีเบสบอลเนี่ยบางทีไมเคิลจอร์แดนอาจจะได้แชมป์8ปีติดก็ได้มันอาจจะเป็นสถิติที่เหนือมนุษย์ก็ได้ต้องยอมรับว่าในยุค 90 เนี่ยถ้าพูดถึง NBA เนี่ยนักบาสคนแรกที่คิดได้เร็วๆเนี่ยก็คือไมเคิลจอร์แดนเท่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในแมกกาซีนนิตยสารรายการต่างๆโฆษณาต่างๆเรียกว่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเหมาสินค้าตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยก็ว่าได้ยุค 90 มันต้องเป็นยุคของไมเคิลจอร์แดนเท่านั้นนะครับเอาละครับอีก2ข้อเป็นข้อแถมจากผมนะครับผมมองว่ายุค 90 อีกหนึ่งเรื่องที่มันมีเสน่ห์เนี่ยนั่นคือความซื่อสัตย์เราจะเห็นได้ว่าสตาร์ในยุค 90 เนี่ยอยู่ทีมไหนก็อยู่ทีมนั้นไม่ค่อยเปลี่ยนทีมเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นสต็อกตันกับมาโลนก็อยู่ทีมช่วยในยุค 90 พาทีมฟันฝ่าจนถึงรอบชิงและก็เกือบจะได้แหวนเลจจี้มิลเลอร์มีโอกาสย้ายทีมแต่ก็ยืนหยัดจะช่วยอินเดียนาเพเซอร์ให้ได้แหวนให้ได้แพทริกอีวิงก็อยู่ช่วยนิวยอร์กนิกจะเห็นได้ว่าสตาร์ในยุค 90 เนี่ยเขาอยู่ทีมไหนทีมนั้นแล้วก็พยายามช่วยทีมนั้นให้ประสบความสำเร็จไม่ย้ายทีมหาแหวนกันนะครับยังไม่ใช่เทรนด์ที่นิยมในยุค 90 นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นคือรองเท้าในยุค 90 นะครับผมมองว่ารองเท้าในยุค 90 เนี่ยมีเสน่ห์มากๆไม่ว่าจะเป็นรองเท้าของไมเคิลจอร์แดนแอร์จอร์แดนตั้งแต่1ถึง11เนี่ยก็เรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วแต่ในยุคนู้นเนี่ยมันมีให้เลือกหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น Converse ของเดนิส ลอตแมนอันนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับรวมถึงรองเท้ายี่ห้อฟิล่าสมัยก่อนเนี่ยรองเท้ายี่ห้อฟิล่าเนี่ยมันมีแกรนท์ฮิลมันเป็นพรีเซนเตอร์และก็เป็นรองเท้าที่คนไทยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับและในไลน์ไนกี้เนี่ยก็ยังมีพิพเพนมีเจสันคิดมีโอ้โหยุค 90 เนี่ยรองเท้าสวยๆเยอะมากหรือรีบ็อกเนี่ยเราก็อาจจะคุ้นหูที่ว่ามีรองเท้าของอาเรนไอเวอร์สันแต่ว่ารองเท้าที่มันเปรี้ยวมากๆเนี่ยนั่นคือรองเท้าของชาคิลโอนิลจะเห็นได้ว่าในยุค 90 เนี่ยรองเท้าก็เป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่น่าสนใจและเมื่อย้อนกลับไปถึงยุค 90 จนถึงปัจจุบันรองเท้าเหล่านั้นเนี่ยก็ยังไม่ตายเลยนะครับยังล้ำสมัยถึงปัจจุบันเอาละนี่คือเสน่ห์ของยุค 90 คุณคิดถึงเรื่องอะไรหรือว่าอะไรที่มีเสน่ห์ที่ผมไม่พูดถึงคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ